สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน ชาวลัคนาราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน สำหรับเดือนนี้หมออ้อยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีกุม ประจำเดือนมิถุนายน 2564ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไข และข้อควรระวังขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงาน ชาวลัคนาราศีกุม ท่านจะเกิดความยุ่งยากจุกจิกหัวใจ เกิดศัตรูในที่ทำงาน มีคนอิจฉาท่าน เลื่อยขาเก้าอี้ท่าน ขอให้ท่านหลีกเลี่ยงการปะทะช่วงนี้การงานมักจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานที่ถูกไหว้วานเป็นส่วนใหญ่ งานทำฟรีจิตอาสา เพื่อกุศลเพื่อสังคม แต่ก็มีโอกาสที่หน้าที่การงานของท่าน จะถูกปรับเปลี่ยนตำแหน่งไปในทางที่ดีขึ้นได้ เช่นงานที่ทำในที่พักที่บ้าน งานค้าขายออนไลน์จะได้ผลดีเกินคาด การเงินชาวลัคนาราศีกุม ท่านจะเจอเหตุการณ์ประหลาดไม่คาดคิด ทั้งเรื่องส่วนตัวและการงาน แต่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับทางบ้าน ค่ารถ ค่าซ่อมแซมที่อยู่อาศัย เรื่องการเงินภาพรวมแล้วดีมาก ความรัก ชาวลัคนาราศีกุม สำหรับคนโสดมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เพื่อนและญาติพี่น้องแนะนำให้ท่านรู้จัก คนมีคู่ ชาวลัคนาราศีกุม รักใคร่กลมเกลียวอยู่ด้วยกันเหมือนเครือญาติ มุ่งเน้นไปในการสร้างหลักสร้างฐานของชีวิต โชคลาภลองเสี่ยงดูนะคะชาวลัคนาราศีกุมเกี่ยวกับบ้านเลขที่ทะเบียนรถมีโอกาสประสบโชคดีได้ ข้อควรระวัง ท่านมีโอกาสพบเจอเรื่องราวแปลกๆ บางท่านอาจจะเจอผีเจอวิญญาณ ลางสังหรณ์แม่นยำลองสังเกตดูนะคะ หรือท่านอาจจะเจอ หรือท่านอาจจะผิดใจกับผู้ใหญ่ใกล้ตัวของท่านเจ็บป่วย ให้ระมัดระวังหน้าที่การงานของท่านด้วยนะคะ อาจจะมีปัญหา สำหรับเดือนนี้หมออ้อยขอแนะนำให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาทำบุญซื้อพรมนะคะพรมถวายวัดผืนเล็กผืนใหญ่ได้หมดของสูงถวายนั่งอาสนะพระสงฆ์ถวายที่นั่งที่เป็นอาสนะพระสงฆ์ใช้สวดมนต์ช้อนเงินช้อนทองเป็นคู่นะคะหมออ้อยขอฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube ด้วยช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรี1คำถาม1แชร์ช่วงเวลา 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้นติดตามกดแชร์ให้หมออ้อยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตผ่านพ้นโพยภัยทั้งปวงขอให้ท่านมีความสุขสมหวังสวัสดีค่ะ